ชีวิตของนักเรียนมปลายเทอมสุดท้าย บางคนก็ยุ่งกับการเตรียมตัวเพื่ออนาคต ส่วนบางคนก็ยุ่งกับการทำสิ่งที่อยากจะทำแต่กลับไม่เคยได้ทำมาก่อน หรือบางคนก็ทำเรื่องที่เคยทำมาตลอดแต่กลับไม่เคยได้ทำสำเร็จ
สาวไปเที่ยวกับพี่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปขึ้นนครสวรรค์ ไปเปล่าโหเดี๋ยวพี่พาไปเอง
เฮ้ยเฮ้ยมึงนางฟ้าดิแม่งโคตรสวยอ่ะ สนใจไปอ่านหนังสือกับพี่ไหมครับ
เฮ้ยหอมว่ะเฮ้ยหอมอ่ะ โหล อยู่ไหนเนี่ยกุ้ยรอนานเนี่ย เออเดี๋ยวรออยู่ที่เดิม เร็วๆนะ ไม่ทันแล้วเนี่ย สาย เออเร็ว
อามอยู่ไหนเนี่ยรอนานแล้วนะ นี่จะมากี่โมงนี่นัดกี่โมงเนี่ย เร็วๆนะ
โอ้ก็มันติดจะดิ
ๆสายแล้วเนี่ย นิดเดียวเองจะสอบแล้วเนี่ย
เออดิเพื่อนรออยู่ข้างในเนี่ย
ก้อย รอนานไหม
กี่โมงแล้ว
อุ้ยเขาขอโทษ
ค่ะ
รีบไหมเนี่ยปะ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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูฝากก่อนนะกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเว้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยเออเออกูไม่มา
เร็วๆละ เออ เธอชื่ออะไรอ่ะ
ก้อย
เราขอเบอร์หน่อยดิ
โอ้โหวาย
ที่เหลือที่เดิม
ของมันช่วยคนได้ไหมคะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยมีอะไรไหมเนี่ยมึงยิ้มอะไรเนี่ย
ไม่มีป่ะ
ก้อย นั่งยิ้มอะไรอยู่คนเดียวอ่ะ
มาแล้วเหรอ เปล่าไม่มีอะไร
มีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มี
ใช่หรอ
จริง
ไม่ถามอะไรก็ได้
เออดี
ปะ ปะปะปะไปที่อื่นกันดีกว่า
เยอะเยอะ เฮ้ยเมื่อกี้กูไปเจอนางฟ้ามาแล้วบอก
เจอที่ไหนวะ
ข้างล่างอะดิแม่งโคตรน่ารักเลยไอ้สัสขอเบอร์มาด้วยพรุ่งนี้ว่าจะไปกินข้าวเขาเว้ย
อ้าว กูว่าจะชวนกินข้าวอยู่
ไอ้เชี่ยไม่ต้องเสียใจแล้วมึงทำอะไรอยู่นะคุยกับใครอยู่วะ
เล่นเกม
ไอ้เหี้ยยิ้มใหญ่เออกูไม่แซวแล้วไอ้ควาย
กูเล่นเกมไงเออ
ไปแล้วเว้ย
เออโชคดี
Yeah, yeah, yeah. แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน
เธอเห็นก็ฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป
ฮัลโหลปุ้ยเอ้ยวันนี้เรามีนัดกันนะเว้ย เฮ้ยอยู่ใครเนี่ยผู้หญิงเหรอ อ๋อโอเคโอเคเออรออยู่ โอเค
จับมือเคียงข้างไม่ห่างแค่นี้ก็พอชีวิตก็มี
อ้าวก้อย อ้าวแล้วเพื่อนก้อยอ่ะอาร์มอ่ะ แล้วก้อยจะไปไหนเนี่ย
ไปกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านปะ ไปเดินปะเดี๋ยวส่ง
เชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง อ่าอ่าอ่าแค่เธออยู่ข้างๆอ่าอ่าก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม อ่าอ่า ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดิน
ก้อย เรามีอะไรบอกอ่ะ คือเรา ชอบอ่ะเราชอบชื่อก้อยอ่ะ ช่วยช่วยเราหน่อยดิเราชอบจริงนะเนี่ย
เอ้ยได้ดิ
ได้นะ
ได้ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ย จริงๆนะ
จริงๆ
ขอบใจมาก
จิตใจทำด้วยอะไรเหตุใดจึงไม่รักกัน
อ้าวต้นนี่อาแฟนเราเว้ย
แต่เมื่อไหร่วะ
ก็ตั้งแต่เมื่อ
ไม่เหมือนที่ทำให้เขากี่ครั้งจะยอมให้หมดเลยอยากจะรู้จริงๆอยากจะรู้จังเลยเหตุใดไม่มีค่าพอ ไม่รู้
อ้าวเธอ
อ้าว
คนที่เราชวนเมื่อวานนี่ใช่ปะ
ใช่
เออเธอชื่ออะไรอ่ะ
แก้ว
เออเราชื่อปุ้ยนะเฮ้ยของอันนี้มีอะไรจะได้คุยกัน
โอเค
ให้เธอพอใจอยากเป็นที่เธอต้องการ จะ
เออขอบใจนะวันนี้ว่างเปล่าว่างเปล่า
ว่างน่าจะว่างมั้ง
ไปกินข้าวด้วยกันปะ
เออไปดิปะ
ไปปะเดี๋ยวเราไปเดินไปส่ง
คนอย่างเขาซ้ำมา ซ้ำไป ไม่รู้ทำไมต้องทำยังไงสุดท้ายจะถึงจะรักอยากรู้ต้องทำยังไง ช่วยเปิดหัวใจ ให้ฉันเข้าไปได้ไหมเธอ ต้องเป็นคนนอกสายตาอย่างนี้
โหลปุ้ย เฮ้ยวันนี้เรามีนัดกันนะเว้ย
นานเท่าไหร
เฮ้ยอยู่ใครเนี่ยผู้หญิงเหรอ
ต้องเป็น
เฮ้ยไม่อยู่กับใครอยู่คนเดียว
เนี่ยดูดิ
เฮ้ยอยู่คนเดียวจริงๆเธอแค่นี้นะเว้ย
ทรมานถึงไหน
ไหนตัวเองโอ้ย
อย่างน้อยถ้าเธอสงสาร
อืม สุดยอดเลยเกมเนี้ยเขาว่าฮิตมากเลยตอนเนี้
ก็ขอให้เธอแค่
เอามันไป
ยรู้เปล่า
เปิดใจ
ช่วยเขาเล่น
นี่นี่ต้องเล่นแบบนี้เออแบบนี้ดิเฮ้ยเดี๋ยวกูไปให้เดี๋ยวเจอที่หอเว้ย
อย่าใจร้ายเลยเธออย่าใจร้ายเกินไป อย่าทำกันแบบนี้เลยไม่รู้
ไปเว้ย
ตอบตัวเองไม่ได้สักครั้ง แค่อยากปรับปรุงตัวเองให้เธอพอใจอยากเป็นที่เธอต้องการจะ ต้องทำยังไงแบบไหนที่เธอจะรัก
เช้าวันใหม่ ที่สดใส
ฉันเองก็งงไม่เคยเป็นแบบนี้เลยถามคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก
เดี๋ยวก่อนนะเพิ่งลุกออกจากที่นั่งล่ะแต่ยังไม่จบ
พบกันไม่นานแล้วเราก็ห่างหายกันสักพัก
น้องสาว
หันไปที่ไหน
ไปเที่ยวกับพี่ไหมจ๊ะ
ก็เห็นหน้าเธอ
เดี๋ยวพี่จะพาไปจังหวัดหนึ่งมันน่าเที่ยวมากเลยนะ
แล้ว
จังหวัดนครสวรรค์ไง
จะกี่โมงก็ยังไม่นอนเป็นเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่
สองสาม
ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดสุดหัวใจถ้ามันคือรั จริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะเราคนอยู่ไกลๆจะย้อน
แม่งโคตรจัด น้องสาวครับ น้องสาวครับ สนใจไปอ่านหนังสือกับพี่ป่ะครับ
มาหากัน
เฮ้ยทำไมมันไม่สนใจกูเลยวะ
ไม่เคยสัญญาไม่เคยพูดว่ารักเลย หัวใจเจ้าอาย
มึงไม่เอาของต่อ
ไม่เคยคิดไกลกว่านั้น ไม่ทันเท่าไร ก็เพลอเข้าหาพบกันถึงคราห่างกันเพิ่งรู้ว่าใจตัวเอง ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ ในใจ